Three of Cups หรือไพ่สามถ้วย รูปไพ่จะเป็นหญิงสาว3คนที่กำลังเต้นรำชูถ้วยของตนเองในอาการที่แสดงถึงลักษณะความเฉลิมฉลอง ที่เท้าของพวกเธอมีดอกไม้และผลไม้วางอยู่มากมาย ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเฉลิมฉลองที่สนุกสนาน สดชื่นร่าเริง อันเป็นเครื่องหมายของการแต่งงาน การให้กำเนิด ความงอกงาม ความสุข ความสำเร็จ การเจริญเติบโต ความโชคดี ไพ่สามถ้วยนั้นยังสื่อความถึงความสุขสมหวังในชีวิตรัก ความเบิกบาน ความแจ่มใสในโลกแห่งความรัก การมีคนรักที่ดี มีนิสัยใจคอที่เข้ากันได้ ต่างคนต่างมีไมตรีซึ่งกันและกัน อาจจะนำไปสู่ข้อตกลงอะไรบางอย่าง เช่น การเข้าหุ้นส่วนและการแต่งงาน Three of Cups จึงมี keyword ที่สำคัญหมายถึงการเฉลิมฉลอง การรวมกลุ่ม การเข้าสังคม การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การที่ได้มีโอกาสเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข ได้พบปะเพื่อนฝูง มิตรภาพ นำมาซึ่งการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ครอบครัวที่ดี มีความกลมเกลียว สามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความสุขในเรื่องชีวิตคู่ ครอบครัวกำลังจะขยับขยาย ประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นทีม หรือการสร้างบริษัท การร่วมหุ้น ร่วมลงทุน หรือการแต่งงาน การรับสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นเอง